อ่ะทุกคนเดี๋ยวปุ้ยสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ เราตัดประเด็นเรื่องของดราม่าออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในไลฟ์เนี่ยปุ้ยมีการทำโพลไว้ด้วยนะคะสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ใน TikTok ประเด็นคำถามของปุ้ยก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นประเด็นดราม่าระหว่างคุณหนุ่มกะลากับคุณจูนเนี่ย ท่านเห็นใจใครมากที่สุด ข้อ A คือคุณหนุ่มกะลา ข้อ B คือคุณจูน ข้อ C คือคุณหนุ่มกรรชัย และถามว่าคุณหนุ่มกรรชัยมาเกี่ยวอะไร คุณหนุ่มกรรชัยเข้ามาเกี่ยว เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยไปเชิญคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งเป็นคนกลางที่ทั้งคุณหนุ่มกะลาและคุณจูนเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็เป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือพูดตรงๆก็คือเคารพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้ คุณจูน คุณหนุ่มกรรชัย แล้วก็ทนายเดชาเนี่ยก็จะไปบ้านพี่หนุ่ม นะคะแถวเออไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวหลายคนตามไปเอ่อก็จะไปมีการไปคุยกัน คือจะตัดประเด็นเรื่องข้อกฎหมายออกทั้งหมดเลย จะเอาเรื่องของ เอาเรื่องของชีวิตจริงๆเนี่ยมาคุยกัน ตัวเงินที่คุณจูนเนี่ยเอาออกจากบริห้างหุ้นส่วนเนี่ยจำกัดเนี่ยเอาออกไปเท่าไหร่กันแน่ แล้วเอาออกไปใช้ทำอะไร และ คุณเอาเงินที่คุณเอาออกไปบางส่วนเนี่ยมาคืนให้กับพี่หนุ่มกะลาได้ไหม และ ทำตามข้อตกลงที่พี่หนุ่มกะลาขอไปได้ไหม หรือถ้าไม่ได้เนี่ยใกล้เคียงที่สุด จะได้ตรงไหนที่เป็นระหว่างกึ่งกลางนะคะอุ้ยคนตอบมาเยอะเลย B C B ก็คือคุณจูน C คือหนุ่มกรรชัยนะคะ ทำไมฟ้องเอาดีๆคำถามไหนก่อนคะใครฟ้องใคร คุณจูนฟ้องพี่หนุ่มเรื่องชู้ หรือที่พี่หนุ่มกะลาฟ้องคุณจูนเรื่องยักยอก ทนายพูดชัดแล้ว เห็นใจคุณหนุ่มกะลาค่ะ เนี่ยนานาจิตตังเนี่ยบางคนก็บอกว่า A อ่ะทีนี้ปุ้ยยังอัปเดตไม่หมดนะคะจากการสัมภาษณ์พยายามที่จะ wrap up ในสิ่งที่สัมภาษณ์ทนายเดชาเนี่ย มาให้ทุกคนได้เข้าใจกันแบบชัดๆง่ายๆนะคะ ส่วนประเด็นที่สองที่คุณหนุ่มกะลาจะไม่ไปสู่วงการเจรจาและการพูดคุยในวันจันทร์นี้ก็เพราะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้คุณหนุ่มกะลาจะบวชแล้วนะคะ บวชเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะทุกคนก็เลยส่งตัวแทนหมู่บ้านก็คือทนายเดชาซึ่งเป็นทนายประจำตัวประจำห้างหุ้นส่วนของพี่หนุ่มเนี่ย ไปเจรจาแทน ทีเนี้ยคำถามต่อมาคือ ทำไมคุณหนุ่มกะลาถึงสามารถฟ้องคุณจูนในข้อหายักยอกทรัพย์ได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนจริงๆมันเป็นข้อกฎหมายนะคะปุ้ยแยกเป็นสองส่วนเมื่อสักครู่ คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เมื่อกี้ทนายเดชาก็มาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สมมุติผัวกับเมียผู้หญิงผู้ชายนายกกับนางขอแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง และอยู่มาวันหนึ่งนายเอ มีการไปขโมยเงินนางบีซึ่งเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายนายเอมีการไปยักยอกทรัพย์นางบี นายเอมีการไปฉ้อโกงเงินนางบีหรือนายเอมีการไปบุกรุก บ้านหรือที่อยู่อาศัยของนางบี ซึ่งนางบีเนี่ยเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถามว่านายเอซึ่งเป็นผัวเนี่ยผิดไหม ผิดตามบทกฎหมาย แต่ ทุกคนฟังนะ ในทางกฎหมายมีความผิด แต่ไม่ต้องรับโทษ มีการยกเว้นให้นะคะ มีการยกเว้นให้ ชอบดูเดอะคีที่คุณปุ้ยจัดรายการขอบคุณนะคะ คุณโต้งรีเทิร์นอ่ะทีนี้ปุ้ยปุ้ยพูดต่อ แต่กรณีของคุณหนุ่มกะลาที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงไปฟ้องเมียตัวเองว่ายักยอกได้ ก็ในเมื่อเมื่อสักครู่คุณปุ้ยเป็นคนพูดเองเนี่ยว่าข้อหายักยอกเนี่ยมีการ ยกเว้นว่าไม่ต้องรับโทษ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณหนุ่มกะลาบอกว่า ตัวที่ฟ้องเนี่ยก็คือเอาห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยไปฟ้องคุณจูน เพราะคุณจูนเนี่ยเบิกเงินออกมาจากบริษัท เอ่อเงินที่หายไปเนี่ยหกสิบหกล้านบาท แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้หกสิบหกล้านบาทเนี่ยเอาไปใช้เพื่ออะไร เอาไปใช้ส่วนตัวหรือเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่วัตถุประสงค์ ของห้างหุ้นส่วน อันนี้ผิดเต็มๆเลย ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง คุณจูนไม่ได้มีอำนาจเซ็นเงินนะคะในการที่จะเอาไปใช้ของห้างหุ้นส่วน คนที่มีอำนาจในการเซ็นเบิกเงินก็คือคุณหนุ่มกะลาคนเดียว แต่ประเด็นคือทนายเดชาบอกว่าคุณจูนเนี่ยเขาไปเปิด mobile banking ก็เลยสามารถที่จะเอาเงินเนี่ย มี transaction ผ่านมือถือได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านลายเซ็นของคุณหนุ่มกะลา ทุกคนนึกออกไหมนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมคุณจูนถึงเอาเงินเนี่ยออกไปได้ สรรพากรหวานเลยเลี่ยงภาษีต้องไปดูอีกค่ะว่า balance sheet เนี่ยเหมือนที่เหมือนที่ อืม อาจารย์ปรเมศพูดเนี่ยว่า balance sheet ของเขาเนี่ยก็คือรายรับรายจ่ายการยื่นภาษีสรรพากรต่างๆเนี่ย มันถูกไหมมันใช่ไหมสรุปแล้วเนี่ยยอดแต่ละปีเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ แล้วคุณจ่ายภาษีถูกต้องหรือเปล่า